สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ optimus นะครับ ความสูงก็ประมาณ 12 นิ้วนิดๆนะครับ เป็นรุ่น die-cast รุ่นนี้มีขนาดหนักมากถ้าเอาขนาดกล่องก่อนนะครับ กล่องก็ สูงประมาณ 15 นิ้วนะครับ ว่า 14 นิ้วตรงนี้นะครับ รุ่นนี้แปลงร่างไม่ได้นะครับ แต่ว่าสวยส่วนตัวผมว่า ในรุ่น G1 ตัวนี้ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ ก็จะมีไฟตรงตานะครับ นี่เป็นไดแคสอันนี้ก็เปิดแมทริกได้นะครับ ก็มีตัวนี้แล้วก็มีไฮพ่นด้วยครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือเขานะครับ รุ่นนี้จะแปลงร่างไม่ได้นะครับ นี่เขาก็สามารถเขามีไอพ่น เสียบข้างหลัง แล้วก็มีอาวุธสามารถที่จะ เสียบเข้าไปได้นะครับ ในชุดก็จะมีหุ่นยนต์มีหัวหนึ่งหัวนะครับ มีไอพ่นมีปืน อันนี้มีตรงที่ติดแขนนะครับ มีดาบมีขวาน แล้วก็มีสแตนนะครับ นี่วิธีการติดนะครับ โดยคร่าวๆ แปลงร่างไม่ได้นะครับรุ่นนี้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่เวลาแพ็กเกจมาก็จะเป็นอย่างนี้ ปืนนะครับ หุ่นหัวอีกหนึ่งหัวที่ติดที่แขนแล้วก็เป็นขวานกับไอ้นั้นด้านหลังก็เป็น พอดีว่ามัน มีไอพ่นกับมีสแตนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอามาทีละอย่าง นี่ดาบเขาก็ให้มา2อันนะครับ งานสวยดีนะครับดาบ ขวานก็เป็นขวานคู่นะครับให้มา ก็สวยดีนะครับ อันนี้ตรงที่ติดแขนนะครับเหมือนอย่างนี้ แขนนะครับ แล้วก็นี่คืออาวุธเขาเดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่มีไฟนะครับตรงนี้ รู้สึกเวลาดึงแล้วก็นี่ คุณก็จะถือดาบ นะครับ ก็จะมีนี่ แล้วก็นี่อันนี้คือเอาไว้เสียบข้างหลัง แล้วก็อันนี้ก็หัว สวยดีนะครับ มีการลงเส้นลง ถ้าตัดเส้นน่าจะสวยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ไปเอาหุ่นขึ้นมานะครับสักครู่ นี่ หนักมากเลยครับ หนัก ถอดกล้องออกจากขาก่อนเดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อให้ดูรายละเอียด นี่คือเอาออกมาจากมัน ใหญ่นะครับใหญ่แล้วตันเลยครับหนักเลยฮะ นะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง พวกนี้มันเปิดลบได้หมดนะครับนี่ลบก็ได้ไหมครับ เวลาเราจะขยับขาอะไรก็จะกดลบได้นะครับพวกนี้นะครับ ยางก็ยางจริงๆเลยนะครับ ยางเลยนะครับ นี่นะครับ ผมกลับไปที่ขาตั้งก่อนนะครับ จะได้ขยับง่าย นะครับ พวกนี้นี่ก็ดึงได้หมดแล้วครับพวกนี้จะเป็นจุดล็อกเลยไหมฮะ ไฟเขาจะมีตรงนี้นะครับเอาไว้กดเดี๋ยวลองดูไฟนะครับนี่ไฟ นี่ เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ ดึงออกได้นะครับเวลาดึงนี่ ไฟเขาละ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สวิตช์ก็อยู่ตรงนี้ นี่ นี่เหล็กเลยนะนี่เห็นตรงนี้ไหมครับ เหล็กทั้งแผ่นเลยนะครับ หนัก หนักครับตัวนี้ประมาณเคยเอาไปชั่งดู ที่เห็นนะครับประมาณ 1.5 กว่ากิโลเลยนะ นี่ นะครับ ก็งานสวยดีนะครับ ลองดูแขนเวลาขยับ นี่เห็นไหมครับ นี่มีโชคด้วยนะครับ นี่ข้างหลังก็ นี่มีล้อเก็บไว้ด้วยนะครับ สวยนะครับ ส่วนตัวผมชอบเวอร์ชันนี้มากนะครับ ดูแข็งมากเลยครับจุดขยับเขา ผมก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้เราก็เปิดกระโปรงได้ครับ เพื่อขึ้นจุดขยับของเขา นี่นะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ หนักมาก นี่ นี่ เราก็เก็บได้นะครับ นี่ โอ้ เดี๋ยวผมเปรียบให้ดูอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมมีรุ่น G1 นะครับ อีก2ตัว แต่ว่า จริงๆต้องจัดท้ายได้ เดี๋ยวผมนะครับ ลองเทียบไปดูงาน G1 นะครับ แนว G1 เนี่ยนี่ G1 ผมจะมีดูฮะ นี่ดูความขนาดเขา นี่คือกลุ่มของแนว G1 นะครับ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตเอามาโชว์นี่ นี่นะครับเป็นไง เดี๋ยวจะถอดจากขาแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นแนว G1 นะครับ ที่เป็นไซส์ 12 นิ้วนะครับ ผมใช้คำว่า 12 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดกล้องมาไล่ดูนะครับ นี่คือ Optimus G1 นะครับ ที่ผมมีอยู่แล้วดีว่าพร้อมจำหน่ายก็จะมี 3 รุ่นนี้นะครับเผื่อใครสนใจ นะครับ สามารถต่อเข้าใน Facebook ได้เลยนะครับ จะมีเฟซร้านค้าอยู่นะครับ นี่ ตัวที่1นะครับ นี่คือตัวที่ผมชอบที่สุดคือตัวกลางเนี่ยครับ นะครับนี่ก็เป็น G1 ท่านใดสนใจสามารถสอบถามมาได้นะครับ นี่เป็นรุ่น G1 ในความคิดส่วนตัวผมคิดว่า สวยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงทั้ง 3 ตัวมีส่วนเป็นไดแคสหมดเลยนะครับ มีเฉพาะตัวตรงกลางที่ไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับ ที่เหลือ 2 ตัวซ้ายขวาสามารถแปลงร่างเป็นรถได้เลยนะครับ นี่ นะครับ โอเคนะครับ สนใจค่อยสอบถามมาทางเฟซนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ